คุณพ่อท่านนี้ส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดังในเมืองหลวง อยู่อย่างหรู ค่าเช่า ค่ากิน ค่าอยู่ พ่อออกให้ทั้งหมด แม้ว่าทางบ้านฐานะจะไม่ค่อยดี แต่ก็ยอมเพื่อไม่อยากให้ลูกลำบาก เมื่อลูกโทรมาหา คำแรกที่ได้ยินคือขอเงิน ในยุคนี้พ่อแม่หลายคนต้องเคยผ่านความยากลำบากมาอยู่ไม่น้อย กว่าจะมีวันนี้ได้มันไม่ง่ายเลย หลายๆท่านพยายามเลี้ยงลูกให้สบายที่สุด ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ตามใจอยากได้อะไรก็ต้องได้ ต้องมีมากกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน เพื่อนมีกระเป๋าใบใหม่ ต้องมีใหม่กว่าเพื่อนอยากกินอะไรก็ต้องได้กิน ด้วยความคิดผิดๆ เลี้ยงลูกแบบผิดๆ ที่ว่าไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนเราตอนเด็ก เมื่อคุณเลี้ยงลูกเหมือนไข่ในหิน ลูกของคุณนั่นแหละที่จะทุกข์ใจ และในปัจจุบันนี้มีโรคใหม่บัญญัติขึ้น นั่นคือโรคไม่รู้จักความลำบาก เกิดขึ้นกับเด็กในปัจจุบันโดยเกิดจากพ่อแม่ไม่สร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกตั้งแต่ยังน้อยๆ เลี้ยงลูกผิดๆ ไม่ได้ให้ลูกออกไปเผชิญโลกของความจริง ในชีวิตคนเราจะรวยหรือจน ทุกคนก็ต้องพบกับความลำบาก ไม่มีใครสบายกันตั้งแต่เกิด ไม่มีหรอกที่จะสบายไปตลอด คนเรามันต้องลำบากกันบ้างพ่อแม่บางคนไม่กล้าใช้ลูก ไม่กล้าให้ลูกทำอะไรด้วยตนเอง ให้ลูกมีหน้าที่เรียนหนังสืออย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงนั้น ในสังคมปัจจุบัน เรียนเก่งอย่างเดียว ไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น มันไม่เพียงพอในการดำเนินชีวิต เช่น คุณพ่อท่านหนึ่ง ไม่เคยสอนให้ลูกรู้จักความลำบาก มีหน้าที่เรียนอย่างเดียว คุณพ่อท่านนี้ส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดังในเมืองหลวง อยู่อย่างหรู ค่าเช่า ค่ากิน ค่าอยู่ พ่อออกให้ทั้งหมด แม้ว่าทางบ้านฐานะจะไม่ค่อยดี แต่ก็ยอมเพื่อไม่อยากให้ลูกลำบาก เมื่อลูกโทรมาหา คำแรกที่ได้ยินคือขอเงิน ซึ่งคุณพ่อท่านนี้ก็ส่งเงินให้ตามที่ลูกขอ ลูกอยากได้ก็ซื้อให้หมด แม้แต่รถที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ยังซื้อ จนในที่สุดความจริง ก็เปิดเผยว่า ที่ลูกมาขอเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้น ไม่ได้เอาไปจ่ายค่าเทอมหรือค่ากิจกรรมอะไรนั่นหรอก แต่เอาไปสำมะเลเทเมา พ่อรู้เสียใจอย่างยิ่ง ได้แต่โทษตนเอง เพราะไม่เคยสอนให้ลูกรู้จักความลำบาก ไม่เคยสอนให้ลูกรู้จักหาเงิน มีอะไรก็ประเคน จนบ่มเพาะนิสัยแย่ๆ เราจึงขอเป็นกระบอกเสียง เตือนพ่อ เตือนแม่มือใหม่ทั้งหลายว่า แม้คุณจะรวยล้นฟ้า ก็ขอให้เลี้ยงลูกแบบติดดิน แบบสมถะเรียบง่าย และสอนให้เขาผิดหวังเป็น ให้รู้จักความลำบาก แล้วลูกของคุณจะได้เติบโตอย่างเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ในอนาคต